นี่คือ ORA เจ้า Good Cat จี ที นะครับนั้นการที่ไปจอดบ้านเพื่อนเป็นแบบไหนยังไงไม่ต้องใช้ไฟบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะในการใช้ไฟนะครับ อย่างที่บอกว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ถือว่าน้อยมากนะครับแปลว่าเรานอนเนี่ยนะฮะสามคืนยังได้เลยไทยแลนด์ นี่แหละนะฮะสำคัญที่สุดก็คือ Made in Thailand เพราะ Made in Thailand เนี่ยภาษีเปลี่ยนไป นะครับวันนี้Bangkok Auto Salon นะครับก็พาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับพื้นที่ตรงนี้เรียกว่านิคมอุตสาหกรรม ของตัว Eastern Seaboard นะครับหนึ่งในนั้นก็คือโรงงานของตัว Great Wall Motor นะครับโรงงาน Great Wall Motor เนี่ยอยู่ด้านด้านนี้เลยนะครับนี่เป็นรั้วโรงงานนะครับ Great Wall Motor ในการผลิตของโรงงาน Great Wall Motor เนี่ยก่อนหน้าที่จะผลิตรถไฟฟ้าครั้งแรกในวันนี้นะครับก็ผลิตรถมาหลายคันแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว เอช ซิก นะครับ เอช ซิก ก็มี เอช ซิก ตัวตัวธรรมดาปกตินะฮะ เอช ซิก ที่เป็น พี เอช อี วี ซึ่งมีแบตเตอรี่ด้วยมีปลั๊กชาร์จด้วย อันนั้นก็ วิ่งด้วยด้วยไฟฟ้านะครับในแบตเตอรี่เนี่ยไปถึง หนึ่งร้อย สองร้อย กิโลเมตรนะฮะสองศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็มีหมดจากไฟฟ้าก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีโจไลออนนะครับซึ่งเป็นน้องของตัว เอช ซิก นะครับแล้วก็มีแท้งสามร้อย แท้งห้าร้อย ก็อยู่ในโรงงานนี้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นผลผลิตครั้งแรกนะครับในประเทศไทยเลยนะฮะเป็นโรงงานแรกๆที่ได้ยื่นขอกับทาง บี โอ ไอ นะครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนชื่อเต็มนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะตัว Great Wall เองเนี่ยจะต้องมีรถที่ Made in Thailand เนี่ยนะฮะใช้หนี้ภาครัฐใช้หนี้คืออะไรครับขายมาเท่าไหร่นะฮะต้องบวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในเป้าหมายของทางผู้บริหารที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นะครับบอกว่า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะปี ยี่สิบห้า ภายใน สอง ปีนี้นะครับจะต้องผลิตให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน Made in Thailand Made in ระยองนี่นะครับก็จะส่งให้ขายกับลูกค้านะฮะเน้นไปที่ประเทศไทยก่อน แต่การส่งออกของอาเซียนกับในต่างประเทศอื่นๆเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับนี้เราอยู่ใน เดือนมกราคมจนถึงสิ้นปีนี้นะครับกำลังการผลิตเนี่ยนะฮะก็จะได้ถึงของ แปดพัน คันของตัวรถไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็น factory ของโรงงานทั้งหมดนะฮะเขาจะได้ถึง แปดหมื่น นะครับแล้วก็ถ้าเป็น full line เนี่ยได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น ก็แปลว่าเดือนละ หมื่น อันนี้ถือว่าโรงงานที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่มากนั้นแน่นอนครับเมื่อเป็นรถไฟฟ้าที่มาอยู่ใน Made in Thailand นะฮะเงื่อนไขของทาง บี โอ ไอ รถที่จะประกอบในประเทศเนี่ยฮะต้องมี local content ที่มากพอมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ใช้ supply ในประเทศไทยอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีชื่อ S-Works ครับ S-Works เนี่ยผลิตแบต supply ให้กับตัวของ Great Wall Motor นะฮะของ ORA นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับเดิมเนี่ยนะฮะเราเรียกว่าเป็นรุ่น สี่ร้อย แล้วก็รุ่น ห้าร้อย นะครับรุ่น ห้าร้อย สี่ร้อย นี่คือแปลว่าวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลนะครับห้าร้อย ก็วิ่งได้ ห้าร้อย กิโลแต่ทั้งสองสองรุ่นเนี่ยนะครับพอ Made in Thailand แล้วเนี่ยไม่มี สี่ร้อย ไม่มี ห้าร้อย ครับจะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากันหมดเลยแล้วก็ราคานี่ฮะเพิ่งเปิดราคามาวันนี้เองราคานี่สวยงามมากก็คือราคา เจ็ดเก้าเก้า กับ แปดเก้าเก้า นะครับยกเว้นรุ่น จี ที ที่เป็นสปอร์ตตัวนี้แรงมากนะฮะเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อันนั้นก็จะเป็น หนึ่งล้านกับอีก เก้าสิบเก้า นะฮะอีก เก้าหมื่นเก้าพัน งั้นพอมาดูว่า Made in Thailand เนี่ยฮะตัวหลักๆเองเนี่ยนะฮะดีไซน์เนี่ยนะฮะก็ล้ำทันสมัยอยู่แล้วนะฮะซึ่งเป็นสไตล์ทันสมัยแล้วก็ซึ่งเป็นเรโทรย้อนยุค นะฮะลูกค้าที่จะซื้อของ Made in Thailand เนี่ยนะความคุ้มค่าเนี่ยนะนอกจาก Made in Thailand คุ้มค่าแล้วเนี่ยระบบปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยนะใหม่หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ใหม่เรื่องของระบบ อี ซี ยู เรื่องระบบสั่งการใหม่นะครับแล้วก็ part ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกนะฮะเมื่อมี part เข้ามาแล้วนะฮะสีความสวยงามในความเนี้ยบของโรงงาน Made in Thailand เนี่ยถือว่าเนี่ยอย่างสีอย่าง part พวกนี้ครับถือว่าละเอียดมากนะครับซึ่งในความเป็นโรงงานเนี่ยไม่ได้มีอายุเพียงแค่ สอง ปีอย่างที่ Great Wall Motor มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับตัวพนักงานนะฮะโดยส่วนใหญ่นะฮะครึ่งหนึ่งก็อยู่กับเชฟโรเลตเดิมมาก่อนนะฮะก่อนที่จะกลับประเทศก็ขายตรงให้กับตัว Great Wall นั้นตัวประสบการณ์ของเจ้าที่โรงงานที่อยู่ในไทยเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับวันนี้นอกจากเรามาทำ preview ของตัวรถแล้วนะครับมีหลายคันเลยนะฮะที่จอดว่าจอดรถไว้ที่หน้าโรงงานนะครับแล้วก็ในพิธีการก็อยู่ทางด้านหน้านะครับเรามาดูคร่าวๆกันหน่อยนะฮะ ยางนะฮะก็ยังเป็นยางของตัว จี ที นะฮะซึ่งจะกดไป จี ไอ ที ไอ นะฮะเป็นอ่านว่า จี ที เลย จี ที ตัวนี้มา Made in Thailand แล้วนะฮะตัวดิสเบรกสี่ล้อก็ยังคงเดิมอยู่นะครับตัวดุมล้อนะฮะดุมล้อก็ยังเป็นเป็นฝาครอบนะฮะเป็นสไตล์ของความน่ารักนะครับเป็นความน่ารักนะครับระบบช่วงล่างแน่นอนครับระบบช่วงล่างเนี่ย Made Thailand แน่ๆระบบโครงสร้างหลัก Made Thailand แน่ๆแบตเตอรี่ก็ Made in Thailand อยู่แล้วนะครับ อย่างตัวปลั๊กเติมพวกนี้ครับ นี่ฮะก็ได้ทั้งสองอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว ดี ซี หรือว่า เอ ซี ตัวนี้ก็มีความพร้อมแล้วก็รถที่ Made in Thailand เนี่ยนะฮะสามารถที่จะ output ไฟออกจากตัวรถเนี่ยฮะมาใช้ไฟข้างนอกได้แปลว่าเรามีจักรยานไฟฟ้าชาบูหมูกระทะที่ผมเคยพูดบ่อยๆก็สามารถที่จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะเข้ามาเอาออกมาได้นะครับ เรื่องของภายในความเนี้ยบนี่ความเนี้ยบ ดีไซน์นะฮะดีไซน์นี่สวยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตะเข็บเบาะเออนะฮะพวกตะเข็บเบาะพวกเบาะพวกคอนโซลแผงประตูนะฮะกลุ่ม part ของเมืองไทยเนี่ยนะฮะอยู่ในกลุ่มผู้นำอยู่แล้วนะครับรถหรูไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็น Mercedes-Benz นะครับก็ใช้ part ที่เป็น Made in Thailand นี่นะครับนอกจากความสวยงามแล้ว smell นะฮะกลิ่นเนี่ยฮะตัว grain ของผ้านี่ก็ถือว่ากู๊ดเลยฮะถือว่าเป็นดีมากเลยนะฮะของ Made in Thailand หน้าจอระบบสัมผัสเรื่องของพวงมาลัยเรื่องของดีไซน์เรื่องของสีรวมไปถึงแผ่น ที่วางเท้าเห็นไหมครับเขาจะขึ้นรูปมาแบบนี้เลยนะฮะแผงตรงกลางนะครับการชาร์จแบตในรถนะครับเรื่องของการวางข้อศอกนะฮะของตัวตำแหน่งต่างๆนะครับก็ถือว่ามากันแบบครบครันแล้วก็เป็นสีที่ดีไซน์แล้วก็สะอาดตาเลยนะครับ มาถึงประตูด้านหลังนี้ฮะที่พอปิดปุ๊บเนี่ยฮะนวมยาง ผมเชื่อนะยางจีนไม่เหมือนยางไทยยางไทยเนี่ยนวมหนานุ่มและเก็บเสียงดีกว่าแน่ๆนะฮะแล้วโครงสร้างของเหล็กของเขานี่นะฮะเป็นเหล็กที่แพลตฟอร์มที่มีความแข็งแรงมากรถไฟฟ้าเนี่ยแข็งแรงทุกคันพอปิดเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยเสียงแบบตึ๊บ เนี่ยดูนี่ฮะ เนี่ยครับ Made in ไทยเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยคิ้วยางเนี่ยแนบเนี่ยฮะขอบประตูเนี่ยแนบนะฮะ เนี่ยแนบของพุ้นเนี่ยของไทยเนี่ยฮะแล้วดูนวมด้านนี้ นี่นะฮะเนี่ยนวมด้านนี้นะฮะประกบกับนวมด้านนี้จนไปถึงนวมด้านนี้สามชิ้นเนี่ยเนี่ยสามชิ้นเนี่ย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 สามชิ้นเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยพอปิดเข้าไป เนี่ย สามข้อต่อเนี่ยเนียบมาก แล้วเนียบเนี่ยเนียบจนรู้สึกแบบเสียงนี่วิงวิงเลยเสียงแบบกริบเลยนะฮะนี่คือรถ Made Thailand พอมาด้านหลัง นะครับ ตำแหน่งการนั่งเบาะนะฮะการนั่งเบาะเนี่ยแบบอยู่ใต้ท้องเป็นแพลตฟอร์มยาวเลยนะครับ การใส่ซองเอกสารใส่ถุงใส่สัมภาระเก็บทางด้านหลังก็ถือมีความกว้างนะฮะแล้วก็พื้นที่วางเท้าเนี่ยเป็นแฟลตเรียบ นะครับนั่งเนี่ยนะฮะรถคันนี้อยู่กับเมืองไทยมาปีสองปีแล้วนะฮะแต่มันเป็น Made in China นะฮะ Made in เป๋าตึงอยู่โรงงานอยู่ใกล้ๆกับตัวเซี่ยงไฮ้อยู่ที่นู่นนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปนำเข้าแล้วนะฮะ Made in Thailand แล้วดูดินะฮะ ดูดูล้อดูยางดูทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างโอเคหมดเลยแล้วความเป็น two-tone ของเขาเนี่ยเอกลักษณ์นะฮะ เรื่องของอ่าที่เป็นครีบฉลามนะครับ จนไปถึงด้านหลังนี่ฮะมีคนถามว่าสื่อถามว่าทำไมไม่มีก้านใบปัดเขาบอกทั้งหมดมันเป็นดีไซน์นะฮะดีไซน์สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเคลือบเคลือบกันน้ำเคลือบกันฝุ่นไว้อ่าเคลือบกันฝุ่นไว้ นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นแผ่นแผ่นบังสายตาแผ่นกันเสียงนะครับอันนี้ก็เป็น soft นะฮะเป็น soft touch นะฮะเนี่ย part เวลาดูเนี่ยฮะดูตะเข็บพวกเนี้ยเนี่ย ตะเข็บยางพวกเนี้ยนะฮะสีจุ่มพวกเนี้ยนะฮะช่วงบานพับพวกเนี้ย เนี่ยรวมยางเนี่ยผมถือว่า made ไทยเนี่ยดีเนี่ยดูข้อต่อพวกเนี้ยครับเวลาน้ำไหลลงมานะเนี่ยข้อต่อพวกเนี้ยตะเข็บ เนี่ยภาษาเขาเรียก arc spot เนี่ยลงมาเนี่ยนะฮะ รอยจุดเย็บเนี่ยถือว่าเนี่ยมาแบบเนี้ยบเลยนะฮะมาเนี่ย ถือว่าโรงงานเนี่ยมีความเนี้ยบมากนะครับจนมาถึงจุดล็อกต่างๆนะครับพวกนี้นะฮะ เนี่ยฮะ สิ่งที่เห็นเห็นไหมฮะมันเป็น soft หมดเลยฮะนะฮะแล้วก็มีไฟทางด้านหลังมาให้ด้วย พอมาดูในรอบๆเนี่ยฮะถือว่าความเนี้ยบของตัว made ไทยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนั้น ORA Good Cat ของตัว GWM นะฮะสรุปว่าเมื่อมา Made in Thailand แล้วสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะฮะหนึ่งเนี่ยนะฮะพอประกอบไทยเนี่ยความเนี้ยบของในลายผลิตความเนี้ยบของตัว Product เนี่ยมาเป็นที่หนึ่งนะครับ สองราคาเนี่ยโดนใจแน่ๆเจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้ารวมถึงหนึ่งล้านกับอีกเก้าเก้านะฮะสามเนี่ยนะฮะศูนย์บริการนะฮะของตัว Great Wall Motor เนี่ยนะฮะมีทั้งสาม สามโมเดลเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Haval นะครับตัวแท้ง แล้วก็ตัว ORA นั้นทั้งสามรุ่นเนี่ยอยู่ในศูนย์บริการเดียวกันเนี่ยนะฮะซึ่งจำนวนศูนย์เนี่ยเยอะมากนะครับความชำนาญของช่างก็ถือว่าเยี่ยมสามนะฮะสี่เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยพอในภาพรวมแล้วทุกอย่างพอรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยองค์ประกอบมาเป็นเจ้าแรกเลยนะฮะมาเป็นเจ้าแรกในราคาที่เรียกว่าค้ำตลาดก่อนเลยนะฮะก่อนที่ใครจะตามมานะครับนั้นในห้าโรงงานที่ยื่นขอผ่าน บี โอ ไอ มานี่คือโรงงานที่หนึ่งนะฮะพร้อมแล้วแล้วก็ส่งมอบลูกค้าแล้วในการที่จะ ชอบชื่นชมนะฮะแล้วก็จะครอบครองเนี่ยผมว่าจากนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยครับ หนึ่งในความภูมิใจของคนไทยต้องใช้ว่าคนไทยเลยนะครับก็คือเพจที่ข้างประตูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของปกติโรงงานในในโลกนี้รถยนต์ทั้งหมดนะฮะคือด้านนี้ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ Great Wall Motor Factory วงเล็บครับ Thailand นี่แหละนะฮะสำคัญที่สุดก็คือ Made in Thailand เพราะ Made in Thailand เนี่ยภาษีเปลี่ยนไป โครงสร้างเปลี่ยนไป เครื่องจักรที่นำเข้ามาผลิตเนี่ยรัฐบาลไทย favor ให้ได้เยอะมาก ฉะนั้นแปลว่าที่ผ่านมานี่นะฮะรัฐบาลไทยได้วางตำแหน่งสินค้าไว้เลยว่า ฟรีภาษีรถจากจีนมาไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ขายประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ ต้องคืนภาษีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ขายได้ หมื่น คันนะฮะต้องคืน หมื่นห้าพัน คัน เช่นเดียวกันกับอีก สอง ปีอย่างที่บอกครับว่าของตัว GWM ORA เนี่ยนะฮะขายไปแล้วนำเข้าเท่าไหร่ก็ต้องคืนไปอีก หมื่นห้าพัน คันนั้นภายใน สอง ปีเนี่ยนะฮะ ORA เขาเตรียมนะฮะคืนเขาว่าคืนนี้คือต้องผลิตในประเทศไทยได้คืน นั้นโรงงานที่เป็น Made in Thailand แบบนี้รถไฟฟ้าแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย Great Wall เจ้าแรกเลย ครับมาลองขับเจ้าแมวเหมียวครับ ORA Good Cat ในเส้นทางบ้านๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเลนสวนนะฮะที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีนะฮะเสาไห้ก็มีมะม่วงแน่ๆกับข้าว <laughs> เนี่ยฮะข้าวข้าวข้าวเสาไห้นะฮะที่ที่โจทย์ของ GWM นะฮะมาที่นี่เนี่ยนอกนอกจากร้านกาแฟสวยเนี่ยก็ได้เป็นเส้นทางแบบบ้านๆนะฮะเรียกธรรมชาติก็ไม่ได้ ก็ เรื่องของอัตราการเร่งเนาะนะครับ ทีนี้พอมาเป็นรถ Made in Thailand นะฮะ Good Cat ตั้งแต่ปี ยี่สิบสี่ เป็นต้นไป สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะฮะเราก็ได้เจอรุ่นนี้แล้วนะฮะเป็นรถรุ่นใหม่ราคาใหม่ คำถามคือ มันดีไหม ถามง่ายนะครับ ก็ตอบง่ายครับ ตอบง่ายก็คือแน่ๆ คือเนี่ยอัตราการเร่งตืดเนี่ย โหเร่งดีเลยนะฮะแต่รถไฟฟ้าเนี่ยมันเร่งเนี่ยต้องดูคนข้างหลังด้วยนะเพราะเขาจะเวียนหัวมันดึงดึงแบบดึงตืดไปเลย อันหนึ่งอัตราการเร่งอะดีนะครับ แล้วก็เร่งเนี่ยนะฮะมอเตอร์ก็มีการปรับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เรื่องของ โปรแกรมใหม่นะครับ อี ซี ยู ใหม่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนในกล่องคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออโต้โฮเรื่องของเบรกมือที่ต้องปลดจากข้างในนะครับ เรื่องของตำแหน่งตำแหน่งก้านเกียร์นะฮะก้านเกียร์เดิมก็เป็นตลับอยู่ด้านนี้ อันนี้ก็ไว้วางมือถือละ นะฮะก้านเกียร์ก็เป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบ Mercedes-Benz ละนะฮะปาก็แตะตรงนี้เข้าไปนะครับ หน้าจอสีจะออกนวลๆหน่อยนะนวลๆแล้วก็อันนี้ชัดแต่ขอบไม่ชัด <laughs> มองมองไม่เห็นบังเห็นไหมครับเนี่ยฮะระยะการเจนของแบตเนี่ยฮะต้องบัง นี่ผมปิดไฟแล้วเนี่ยผมหนึ่งหมื่นก็เปิดไฟหน้าเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เปิดนะอ่าไม่ใช่ก็จริงๆการใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเคอยู่แล้วครับ แล้วก็เจ้าแมวเนี่ย เรื่องของ speed เขาก็ได้ร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบอยู่ประมาณนี้นะครับนั่นเรื่องของ speed เรื่องของความสบายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเหมือนแมว Import นะครับจากที่จีนนะครับ เรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสี่ร้อยกว่ากิโลกรัมเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม แล้วก็เปลี่ยนประเภทของแบตนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟอสเฟตละก็ไฟก็จะเสถียรกว่านะครับ output ได้ดีกว่า นะครับ แล้วเวลาไปชาร์จเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เป็น เอ ซี ก็ช่วยทำให้เวลาเนี่ยน้อยลงก็เร็วกว่านะครับซึ่งก็เป็นแบตโนว์ฮาวตัวล่าสุดนะครับล่าสุดแล้วก็แบตเนี่ยอย่างที่บอกครับใช้สำหรับสาม body เลยนะฮะ body ของเป็นโปรก็ option ก็มีมากพอสมควร body Ultra นะฮะก็ option เยอะเลยนะฮะแล้วก็เป็น body ของ จี ที โอ้อันนี้สปอร์ตแรงนะครับพอแรงเนี่ยมอเตอร์คนละตัวกันแล้วนะฮะก็เลยทำให้ระยะทางจาก สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะฮะเหลือ สี่ร้อยหกสิบงั้นระยะของ สี่ร้อย บวกเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะทางของมาตรฐานทั่วไปอ่าทีนี้พอน้ำหนักมันเพิ่มกว่าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยก็เท่ากับคนสองคนแล้วนะฮะเรานั่งกันสามคน นะครับมีพี่แม่นั่งหลังนะฮะบอกเพิ่มอีกร้อยกิโลนี่ก็เหมือนเรานั่งห้าคนเลยนะครับการเซ็ตช่วงล่างนี่เรามาดูด้านเลนสวนเนี่ยเซ็ตช่วงล่างเนี่ย ผมก็ใช้ทางปกตินะครับ คือระยะยุบอ่ะ นิ่งระยะยืดเนี่ย ก็เหมือนอาการเหมือนเราเติมลมยางแข็งแต่ลมยางไม่ได้แข็งเนื่องจากน้ำหนักรถเยอะ นะครับยาง จี ที ก็มาตรฐานดีอยู่แล้วนะครับเหมือนเราบรรทุกเยอะอ่ะพอบรรทุกเยอะใส่สปริงข้อข้อแข็งเข้าไปเพราะข้อแข็งเนี่ยค่า K เนี่ยมันก็ต้องแข็งขึ้นเพราะจะรับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนั้นการยุบเนี่ยมันจะตึงๆนะครับถ้าถ้าสัมผัสภาษาชาวบ้านก็คือมันเหมือนลม เติมลมยางแข็งขึ้น นะครับมันก็จะเป็นกราฟนะฮะเป็นกราฟของการกระเด้งเนี่ยแทนที่จะเป็น curve slope นะฮะก็จะแบบตึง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 เยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะฮะถือว่าเป็นการขับแบบปกติเลย แต่ผลแน่ๆ <laughs> เมื่อยางแบนมันก็จะบดยางแบบละเอียดเลยเนื่องจากน้ำหนักมันเยอะนะฮะแล้วก็มีผลในเรื่องของการใช้แม่แรงเวลาเรายางเรารั่วนะครับเราก็เวลาแม่แรงขึ้นเนี่ยมันจะก้านแม่แรงมันจะอึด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 เพราะมันรถมันหนักแล้วก็ในในรายผลิตเนี่ยก็เห็นอยู่ฮะการยกแบตเตอรี่ระดับสี่ร้อยกิโลเนี่ยโอ้โหมันเป็นแท่นไฮดรอลิก ยกขึ้นไปเลยฮะซึ่งคนยังไงก็ยกไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ นั้นน้ำหนักที่เยอะขนาดนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการตึงผิวทางเรื่องของการเข้าโค้งนะครับ เรื่องของอัตราการเร่งนะฮะแต่พอเราเร่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าใจว่าในการที่ทำของตัว speed มอเตอร์ทำได้ดีนะครับไม่ไม่เรียกว่าไปหักล้างถือว่าทำงานคนละอย่างกัน speed เนี่ยเร็วนะครับเนื่องจากเรา rolling ของรถดีอยู่แล้วรถไฟฟ้าเรื่องของลมยางเรื่องของแก้มยางเรื่องของ rolling เนี่ยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าในทางธรรมชาติแบบนี้พอเราเลี้ยวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยนะฮะทางแบบบ้านๆ เราจะดูเราจะเจออะไรกับเส้นทางแบบนี้บ้าง นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย อันนี้เป็นไม่ใช่ใช้ในเมืองไทยก่อนนะนะครับแล้วก็อย่างแท้งเนี่ยสามร้อยห้าร้อยอยู่ด้านขวานะครับ เนี่ยเวลาเราเร่งเนี่ยปุ๊บ เรื่องของอัตราการเร่งอะดี แต่การขับรถไฟฟ้าก็อย่าไปเร่งตืดมากครับมันนอกจากน้ำหนักหูมันจะไม่เท่ากันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาต้องดูคนนั่งหลังด้วยเดี๋ยวเวียนหัว นะฮะแล้วก็ <coughs> เวลาเราเจนน้อยๆเนี่ย ยกเท้านี่นะครับพอยกเท้าออกเนี่ยฮะเนี่ยคันเร่งเติมนื ดนะพอยกเท้าเนี่ยอัตราการลื่นไหลเนี่ยถือว่าอันนี้ทำได้ดีนะครับแล้วอันนี้ปลดเกียร์ N ได้ด้วยปลดเกียร์ว่างได้ด้วยนะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยแน่นอนครับเราก็ไม่ได้อยากไปจอดขวางในห้างหรอกแต่ถ้าเมื่อจำเป็นก็เข็นได้นะครับก็บอกด้วยว่าเวลาเข็นแล้วเนี่ยมันจะไหลไหลเยอะนะครับมันใช้น้ำหนักใช้พลังงานน้อยนะครับ แล้วก็อย่างทางโค้งเนี่ยเงี้ยครับเนี่ยทางโค้งเนี่ยนะฮะมัน ช่วงล่างไม่ค่อยยุบตัวหรอกเนื่องจากเป็นสปริงที่แข็งขึ้น เนี่ยฮะเห็นไหมมันจะกระเด้งกระเด้งกระเด้งนิดๆนะฮะนี่ก็เป็นบุคลิกของแมวถามว่ามันจะนุ่มสบายไหมมันไม่นุ่มอะครับ นะฮะเพราะแมวมันเป็นกระดาน <laughs> มันก็จะตึงๆของมัน นะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ พามาตากแดด <laughs> ตากแดดที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับที่เห็นนี่ก็เป็นร้านกาแฟสวยงามนะฮะแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญนี่คือ ORA เจ้า Good Cat จี ที นะครับครั้งก่อนเนี่ยเราอยู่ที่โรงงานระยองนะฮะที่ปลวกแดงนะฮะเราเห็นในลายผลิตแล้วนะครับแล้วก็รถทั้งหมด Made in Thailand นะฮะส่งมาที่ GWM Iconic ที่รามอินทรากมเจ็ดนี่เราขับมานะฮะขับมาร้อยกว่ากิโลนะครับนี่ที่เห็นเลยนี่ครับ Good Cat จี ที คือแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนนะครับพอมาเป็น Made in Thailand นะฮะเราเห็นตัวแถบ belt และเราเห็นแถบเพจแล้วว่ามันเป็น Made in Thailand นะครับแล้วก็ราคาดีมากราคาที่เปลี่ยนไปคันนี้ก็หล่นไปอีกแสนโอ้โหแสนกว่านะฮะแสนเจ็ดแสนแปดเลยถ้าเทียบกับ Import จากจีนนะนะฮะราคาก็คุ้มค่ากว่าหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะอยู่ที่ประมาณนี้นั่น จี ที เนี่ยไปเป็นรถที่แรงอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมีไซส์เดียวขนาดเดียวนะครับต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้เดิมนะฮะแบตเตอรี่อยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมพอมาเปลี่ยนแบตใหม่เนี่ย Made in Thailand ของ S-Works นะครับ แบตก็จะเพิ่มไปอีกเป็นสี่ร้อยกว่ากิโลกรัมส่วนต่างระหว่างแบตเก่ากับแบตใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม นะครับนั้นหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมระบบช่วงล่างเนี่ยเซตใหม่นะครับผมขับมาก็วิ่งวงแหวนตะวันออกนะครับวิ่งผ่านวังน้อยมานะฮะวิ่งบนทางหลักของเส้นเส้นพหลโยธินเลยแล้วก็มีคู่ขนานด้วยแล้วก็มามุดๆในคลองแถวๆนี้ฮะกว่าจะมาถึงที่เสาไห้สิ่งที่เกิดขึ้นของ Made in Thailand เนี่ยพอได้ขับจริงๆจังสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะถามว่าอัตราการเร่งมันเปลี่ยนไหมตอบว่าไม่ได้เปลี่ยนเลยอัตราการเร่งถือว่ามันดีอยู่แล้วเนื่องจากเดิมเนี่ยมันมีแบตสี่ร้อยกิโลเมตรนะฮะมีห้าร้อยกิโลเมตรแล้วก็มี จี ที ปกติเนี่ย ORA ปกติก็จะมีความไกลนะฮะระยะทางไกลเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรยกเว้น จี ที เหลือสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ จี ที ที่เห็นเนี่ยมันมีความ ความ bright อ่ะความใหม่ความสดอีกนิดนึงนะฮะอย่างเช่นหูกระจกมองข้างสีเหลืองนะครับ ล้อแม็กนะฮะคาลิเปอร์สีเหลืองนะครับยาง จี ที เบาะอย่างเงี้ยครับเบาะก็จะเป็นทรงเบเกอร์ซี่เป็นรถแข่งเลยหนังก็เป็น Alcantara รวมทั้งผิวด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเพจนี่ belt อย่างเงี้ยครับ belt พวกนี้ก็เป็น Made in Thailand นะฮะพวกนี้เป็น Made in Thailand นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ไม่เห็นหน้าเพจนะเพจจะต้องไปดูขอบฝากระโปรง ก็เป็น Made in Thailand เหมือนกันนะฮะแต่ตอนที่ขับมาเนี่ย ไม่ไม่ได้มองว่ารถของตัว Made in Thailand เนี่ยมันมีดีกว่ายังไง คือเรื่องของราคาเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ผมกำลังมองว่าตัวฟีเจอร์ที่ติดตั้งมากับรุ่น Made in Thailand เนี่ยนี่คือด้านเนี่ยมันจะเป็นระบบ วี ทู แอล นะครับ วี ทู แอล ก็เป็นอีกอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ติดตั้งมาให้พร้อมทุกคัน นั่นคือการที่เอาไฟเนี่ย output จากแบตเตอรี่หลักนะฮะมาใช้งานนะฮะนั่นที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเราก็มาเป็นชาว camper นั้นไฟที่ output ออกมาเนี่ยนะฮะจะใช้ไฟอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ ปลั๊กเนี่ย อันเนี้ยของ Great Wall ไม่ไม่ได้ให้มาเพิ่มนะครับ อันนี้อาจจะไปหาซื้อทาง Lazada ซื้อ Shopee ได้นะครับ สองสามพัน ซึ่งมันจะเป็นไซส์ เหมือนกันนะฮะหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะแต่ทำงานไม่เหมือนกัน เราก็จะเอาของที่บ้านนะมาเสียบชาร์จรถนะฮะนี่ปั๊มน้ำมันที่เราไปจอดชาร์จรถ แต่อันเนี้ย ไม่ได้ชาร์จเข้า ตัวนี้เป็นตัวดึงไฟออกมานะครับ พอดึงไฟออกมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ นี่ครับ นี่นั้นแปลว่าชาว camper เนี่ยนะฮะความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติอย่างเดียวละนะครับนั้นการที่ไปจอดบ้านเพื่อนเป็นแบบไหนยังไงไม่ต้องใช้ไฟบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะในการใช้ไฟ อันนี้ไม่ได้มาเป็น prop อย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้คุยกับทาง engineer ที่เขาดูแลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถที่จะแยกเนี่ยฮะแยกออกมาเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยนะฮะนี่ตัวนี้เลยเนี่ยตัวเนี้ยจากปลั๊กมาเนี่ยฮะ นี่ นะฮะก็เป็นการแยกใช้ นั่นแปลว่าเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างกีตาร์นะฮะเรื่องของ power amp เป็นคีย์บอร์ด นะครับนี่ลากสายยังไม่จบนะมาที่นี่ด้วย นะฮะมาที่พัดลมด้วย นั้น นักดนตรีแบบนี้นะฮะการใช้ไฟแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่นับที่เห็นเราเป็นชาบูหมูกระทะนะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับนะฮะวัตต์ไม่ถึง แล้วก็อย่างชาบูเนี่ยนะฮะอย่างหม้อต้มชาบูเนี่ยมันเป็นเรื่องของความร้อน อาจจะใช้ตัวหนึ่งบวกพัดลมตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ วาย ทู แอล นะครับที่ไฟ output ออกมาได้ ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยนะ import จากจีนเราไม่เห็นตรงนี้อยู่แล้ว ส่วนที่สองนี่ผมพามาดูหน้ารถเลย นะครับ อันนี้ปกตินี่ทำได้อยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งที่ทำได้คืออะไร คือ รถเนี่ยไม่ได้มีท่อไอเสียนะครับเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเราไม่เรียกว่าสตาร์ทรถเรียกว่า on ระบบ on ระบบเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ และอันนี้มีขายทั่วไปอยู่แล้วนะฮะเราเห็นเปิดท้ายไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี ทรงแวนนะครับ เนี่ยครับเราก็จะเปิด เปิดแอร์ทิ้งไว้นะฮะเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ยสมมุติว่าเราไปอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ เปิดทิ้งไว้นะฮะใน หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะก็จะเปลือง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเราเปิดไว้ตั้งแต่สามทุ่ม จนถึงหกโมงเช้านะฮะใช้เวลา เก้า ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงก็เต็มที่ก็ สิบแปด สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็สบายนะครับแต่ทีนี้พอแอร์มันออกมาเนี่ยปุ๊บนะครับนั้นการนอนเนี่ยนะฮะปกติเราก็ไปกางที่ร้อนๆอยู่แล้วนะฮะเต็นท์พวกเนี้ย ก็เหมาะสมกับการที่ไปแบบครอบครัวนะฮะเป็น family รุ่นใหม่นะครับ อันนี้เอาออกมาเป็นตู้เย็นได้นะครับ เอามาเป็นตู้เย็นได้นะฮะดูที่นอน นี่นะฮะที่นอนแล้วเห็นด้านท้ายก็แปลว่าเรานอนข้างบนได้นะฮะนอนด้านบนได้เรานอนตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเรามีพัดลมนะฮะพัดลมเนี่ยเราก็จะดึงอากาศดึงแอร์เย็นออกมาจากในตัวรถเนี่ยเอามาเพิ่มนะครับ นั้น สิ่งที่แบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเฉพาะรถไฟฟ้าไงเราไม่สามารถที่จะเอารถสันดาปเนี่ยมาสตาร์ทเครื่องแบบนี้ได้นะฮะมันเป็นเรื่องของควันนะฮะควันก็พูดเยอะก็ไม่ได้ <laughs> ควันนี่โอ้โหเป็นประเด็นในเรื่องของการคุยกัน talk about it เยอะแยะมากมายนะฮะแต่ลักษณะของรถไฟฟ้าเนี่ย นะครับแบบเนี้ยนะฮะชาว camper แบบเนี้ยการใช้ไฟที่แบตเตอรี่ของไฟเนี่ยคือเครื่องไม่ติดไงพอเครื่องไม่ติดพอเราใช้ไฟมันแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะเรื่องของคอมแอร์นะครับเรายกรถขึ้นมาเราเห็นคอมแอร์ที่เป็นไฟฟ้านะครับคอมแอร์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวเล็กนิดเดียวเองแล้วคอมแอร์ไฟฟ้าเนี่ยศักยภาพของของตัว Great Wall เนี่ยสูงมากคำพูด Great Wall คืออะไร ผมเห็น ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ใน เอช ซิก นะครับอยู่ใน Good Cat นะครับอยู่ในแท้งสามร้อยอยู่ในแท้งห้าร้อยซึ่งมันเป็นไฟสองสายไงเข้าไปอยู่ในคอมแอร์นะครับซึ่งอันนี้มันใช้แบตเตอรี่แล้วมันก็ไม่ได้เปลืองพลังงานนะครับอย่างที่บอกว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะครับแปลว่าเรานอนเนี่ยนะฮะสามคืนยังได้เลยนะครับสามคืนแล้วก็ที่เหลือ เขาก็จะเก็บไฟไว้อีกหน่อยหนึ่งนะครับอย่างเช่นเราใช้ วี ทู แอล เนี่ยไฟเนี่ยจะให้เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันระบบมันจะตัดแล้วแต่ให้ตัดแบบสุดเลยนะฮะจะเก็บไว้ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสำรองสุดท้ายที่เอาไว้ขับไปชาร์จต่อนะครับนั่นแต่เดิมเนี่ยแปลว่าเราต้องใช้เป็น power bank อะนะครับ นี่อันนี้มาดูในบรรยากาศ แบบนี้ ตัว power bank ที่ที่เป็นหมื่นกว่าบาทนะที่ใช้ตู้เย็นบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ไม่ต้องใช้ power bank เนื่องจากเรามีแบตเตอรี่ที่เป็น MOSFET ตัวใหม่ MOSFET ตัวใหม่ ที่อยู่ใต้ใต้ท้องเนี่ยฮะคือตำแหน่งเดิมทั้งหมดเลย รถยนต์เนี่ยมีตำแหน่งการทำช่วงล่างนะฮะเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะแบตเตอรี่ใหม่นะพอแบตเตอรี่ใหม่ช่วงล่างก็ต้องปรับใหม่นะฮะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกว่าหนึ่งร้อยสิบกิโลเนี่ยสปริงมันจะต้อง แน่นขึ้นตึงขึ้นนั้นการขับมาเนี่ยถามว่าช่วงล่างมันดูแตกต่างไหมนะฮะเราแทบไม่รู้สึกเลยอัตราการเร่งดีไหมมันดีแน่ๆอยู่แล้วนะครับแอร์เย็นไหมแอร์เย็นนะครับกระจกที่ที่ติดรถมาก็เป็นกระจกย้อมสีนะฮะเป็นสีเขียวเล็กๆนะฮะถ้าสังเกตนะนะฮะการเก็บเสียงก็ถือว่าพอได้ เรื่องของอัตราการเร่งเรื่องของ warning เรื่องของตำแหน่งเกียร์ที่จากวางแผงคอนโซลด้านซ้ายเนี่ยนะฮะขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกับพวงมาลัยนะฮะก็อันนี้ก็จะเหมือน Mercedes-Benz ละนะฮะ ตรงนี้ก็จะวางของชาร์จแบตเตอรี่แทนนะครับนั้นมองในภาพรวมเนี่ย รถในราคาใหม่นะฮะ Made in Thailand นะฮะแต่ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายขนาดนี้ผมมองว่าตลาดจากวันนี้ไปเนี่ยมันเป็นของผู้ซื้อนะฮะผู้ซื้อเลือกได้แล้วสิ่งที่บริษัทรถยนต์ตอบโจทย์มาเนี่ยนะฮะรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจาก iPhone เลยนะครับเราซื้อ iPhone สิบห้าเนี่ยก็มีแยก iPhone สิบห้านะครับมีเป็น Max มี Pro Max ต่างๆนะฮะนั่นแปลว่าเมื่อแบตเตอรี่เนี่ยมันมีคุ้มค่าแล้วก็มีเป็นฟีเจอร์เยอะๆนะฮะเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าก็การใช้งานก็ไม่ต่างจากแบตเตอรี่นะครับเราจะซื้อยี่ห้อไหนในการใช้งานแบบไหนก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นแปลว่ารถ Made in Thailand คันนี้ ความคุ้มค่าของราคาสำคัญแล้วราคาที่เห็นนะฮะ เจ็ดแสนกว่าแปดแสนกว่ากับหนึ่งล้านห้าหมื่นโอ้โห ไปได้สุดกว่านะครับ มาสรุปว่าเมื่อความคุ้มค่ามันมาความสวยงามมี การใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันทรงเนี่ยมันไม่ ไม่ล้าสมัยนะฮะมันจะทันสมัยไปอีกยาวเลยนะฮะบางที เราความเป็นผู้ชายเนี่ยเราอาจจะมองว่าความน่ารักนะฮะแต่ผมก่อนมานี่ลูกสาวบอกว่าน่ารักมากเลยป้า นะนั้นผู้หญิงเนี่ยแน่นอนครับในความเป็น Good Cat แต่ผู้หญิงก็จะให้ความสนใจมากกว่านะฮะผู้ชายก็จะออกเป็น จี ที เป็นแบบสายลุยๆไปนะครับก็ต้องฝากไว้นะฮะสำหรับท่านที่ติดตามชอบคลิปเรานะฮะกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับชมก็ได้ติก็ได้อยากให้ขับรุ่นไหนแบบไหนยังไงนะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับเทปนี้ต้องขอบพระคุณครับ